สมาคมส่งเสริมเศรษฐกิจและความร่วมมือการค้าอาเซียนจีน เตรียมพร้อมดันนักลงทุนจีนเข้าไทยส่งเสริมอุตสาหกรรมไม้ไผ่ รองรับการตั้งเขตนิคมอุตสาหกรรมสีเขียวใน แปด จังหวัดภาคเหนือ เพื่อระบบนิเวศที่ดีและสร้างรายได้แก่ชุมชน
สมาคมอาเซียนจีนเนี่ยครับส่งเสริมการค้ากับอาเซียนจีนเนี่ยเราร่วมกับประเทศจีนเนี่ยเป็นสะพานเชื่อมพัฒนาไผ่ของประเทศไทยภาคเหนือแปดจังหวัดจะทำให้มันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษจะได้เป็นพื้นที่สีเขียว แล้วก็ตรงนี้ได้รับสนับสนุนจาก เค-แบงก์ ด้วย แล้วก็ทางที่ประเทศจีนนะฮะสนับสนุนด้วยที่สมาคมไผ่จีนก็สนับสนุนด้วยตกลงที่จะมาประชุมในประเทศไทยจังหวัดน่านที่ไผ่อินเตอร์ก็จะเชิญสมาชิกจาก ห้าสิบ ประเทศมาร่วมด้วย ประเทศจีนกับประเทศไทยเป็นเจ้าภาพหลักครับ นักธุรกิจแล้วก็โรงงานต่างๆมาถ่ายทอดโน้ตฮาวถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเรื่องพัฒนาไผ่ชาวชาวไร่ชาวนาจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วทางประเทศจีนถ้าเขามาถ่ายทอดโน้ตฮาวเนี่ยเขาคิดว่ามันก็จะเอาไผ่ที่ชนิด ที่เขานิยมเขาต้องการเนี่ยก็มาให้ประเทศไทยปลูก
วันนี้เป็นการประชุมที่ทางสมาคมได้เชิญภาคเอกชนและก็นักธุรกิจจากประเทศจีนมาเพื่อมา พิจารณาว่าเรามีแนวทางยังไงจะเสนอส่งเสริมเรื่องปลูกไผ่ในประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเราได้เปรียบนิดนึงคือทั้งสภาพภูมิศาสตร์และสภาพภูมิอากาศเนี่ย เรามีความอุดมสมบูรณ์เราพร้อมที่จะ ปลูกไผ่ได้ไผ่ยังเป็นไม้เศรษฐกิจอย่างที่ว่าเนี่ยทำได้ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะครับเราสามารถเอาเทคโนโลยีหรือประสบการณ์ที่ทางเมืองจีนเขาทำเนี่ยถ้ามาใช้ในประเทศไทยมันก็จะช่วยทำให้ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นได้มากนะครับเฉพาะมณฑลเล็กๆมณฑลเดียว รายได้จากไผ่เนี่ยก็ปีละแสนล้านบาทนะครับ แล้วผมคิดว่าด้วยเทคโนโลยีแล้วก็ด้วยตลาดที่ทางอุตสาหกรรมเมืองจีนอยู่มันก็จะช่วยต่อยอดได้เร็วขึ้นคือเราไม่ต้องนับหนึ่งใหม่นะครับ
คือสิ่งที่เราต้องการให้เกิดในแผ่นดินไทยเนี่ยในเรื่องของไผ่เนี่ยอยากจะให้รัฐเนี่ยลงมา ร่วมมือ ซึ่งตอนนี้เราหวังพึ่งรัฐในการวางนโยบาย เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางที่เราวางไว้ ปัจจุบันเนี่ยรัฐยังให้การสนับสนุนกับเรื่องไผ่เนี่ยค่อนข้างน้อยนะฮะวันนี้เราต้องเชิญนักลงทุนเอกชนจากจีนต้องพึ่ง สมาคมไผ่โลกเพื่อให้การสนับสนุนและก็สมาคมจีนในประเทศไทย ร่วมมือกันระหว่างเอกชนกับเอกชนถ้ารัฐให้การร่วมมือได้จะดีมากเลยครับ